ถึงไหมเนี่ย
โอเค
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คือ เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นก่อน แล้วแล้วคุณดึงดึง
เอาละ
ผมนี้ผมแค่นั้นดึง พอนั่นเสร็จปุ๊บขึ้นต้นใหญ่ไป แต่ยังเรือสเตปสเตป
เออเออจับ
จับยังไงอ่ะโอ้โห
ไม่มีแรงไม่มีแรงจับเชือกอะพี่แค่ว่ายน้ำไปตายแล้ว
จับ เอาเอางี้เวลาขากลับอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันมีสเต็ปลิงก์มีลอกเดี๋ยวผมดึงคุณกลับมาเอง
ผมทำไม
ไม่น่ารอดนะดึงมา
โอ้ย
น้ำจะพัดไปไปก่อนนะ
ไม่ได้แล้วแต่รู้จักจับเชือกไม่ได้อ่ะ
เชือกอะไรไม่ได้
จับได้
ฝึกอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ใส่ harness เกาะเชือกมา
จับได้
ไอ้พูดถึงคนที่เป็นน้ำว่ายน้ำอ่ะ
เออ
หมายถึงเราเราเราเล่นแค่นี้เหรอ
แล้วมาถึงคนเล่นน้
ก็เล่นแค่นี้ก็ได้
เล่นแค่นี้อ๋อ
อ๋อนี่ นี่เหรอแบบว่าใช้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 สไลด์มา
ถูก
เออ
เออแล้วก็ดึงคล้องกลับ
ลอกเกาะ
ลอกเกาะ
มาเลย
harness มี
อ๋อ
มีรอบด้วยเหรอ
ข้ามมา
มี
หนีหมดครบหมด
ไม่แต่ว่าจะปีนขึ้นต้นไม้ไหวเว้ยเหรอนั่นน่ะ
ำหัวเขามีอุปกรณ์ปีน
โอ้ยเอาเชือกไปคล้องกับไอ้ต้นนั้นน่ะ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 เอาเชือก
อ๋อจะเล่น
คือ
ได้เหรอ
จะเล่นเนี่ยจะเล่นแบบว่า
ข้ามน้ำ
ข้ามน้ำมาเนี่ยนะ
ข้ามน้ำเลยลอกเลย
โอเคเลย
เอาพี่ไหมไปสิ
ไปเล็ก
ไปดิที่สำคัญพอผมไปแล้วเนี่ย
เอ้าไปข้ามน้
ที่สำคัญพอผมไปแล้วเนี่ยใครจะผูกเชือก
ให้ผูกเป็น
ใครผูกเป็น
ไอ้นี่ไงคุณตาไง
เออเออเออพี่เติ้มพี่เติ้ม
พี่ก็ผูกว่าเสาเนี่ยนะแล้วไหล
ไม่ใช
ผูกข้าง
วื้
่
บนเลย
อแกมังตรงเนี้ย
ไม่ใช่เสาไม่ได้
ปังเข้าไปเนี่ย
เสาไม่ได้ต้องนู้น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 ต้องต้นใหญ่ๆ
ฮะ
ต้นไม้นู่น
นู้น
เสาไม่ได้เหรอ
เสาไม่ได้เรือแล้วพังดิ ต้นต้นใหญ่ๆเรามีเรามีไอ้ตัวนี่แล้วเนี่ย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  ไอ้โต๊ะโต๊ะสูงเราก็ผูกสูงพาดไปนู่นเลย
แล้ว แล้วเวลาไหลมาเนี่ย
ฮะ
มันจะไปเล่นกับกอนี่ป่ะกอหนามนี่ป่ะ
ไม่ใช่เราก็ผูกที่มันนู่นดิ
ตอนนี้ให้ผมข้ามไปก่อนใช่ไหม
ถูกต้องข้ามไปเอาดึงดึงตัวนั้นแล้วก็แล้วผมจะผูกไอ้ตัวนี้กับอีกตัวเล็กก็ดึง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 ไปเรื่อยๆโอเคไหม
พี่โหลไป อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวข้ามไปให้ เอาพี่หนึ่งออกตรงกลางนู่นเลยเดี๋ยวยิปซีอ่ะ
ยี่สิบ
on tour
On tour แล้วครับ
ปี on tour ถูกต้องไหม
เอาเพียงขึ้นขึ้นยอดสูงป่ะเนี่ย
ไม่ก็เดี๋ยวผมบอกเองว่า
เดี๋ยว แค่บ่าเนี่ยบ่าล่างเหรอ
คือมันเบาไอ้ตัวเนี้ยมันเบามันไม่เป็นไรไอ้ตัวนั้นมันก็เบาไม่เป็นไรเชือกไม่พัดเอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแต่ปัญหาก็เดี๋ยวคนอื่นเวลาเขา
มันไม่ตกน้ำ
เฮ้ยมันไม่เข้าข้างในเลยเนี่ย
เขาเขาจะเขาจะไปโยงตัว
ฮะ
ผมว่ามัดฝั่งนี้สูงแล้วโรยฝั่งนู้นเนี่ยเป็นไง
เฮ้ยมันกลัวเลยเนี่ย
โอ้ยมันมันจะลอยไปยังไงอ่ะ
โรยไปฝั่งโน้นแล้วมันกลับมาไงอ่ะ
เนี่ยคือทุกคนที่จะโรยตัวมาเนี่ยมันต้อง
ต้องโยนมั้ง
มันต้องมีคนไปมัดไว้
โยน
เพียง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 
ก่อน
โอเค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 
เฮียโมโหแม่งสุดฝีมือจริงเลยโอ้โห
มันต้องมีคนไปมัดไว้ก่อนเข้าใจยัง มันต้องมีคนไปมัดไว้ก่อนสาวเชือกไปสาวเชือกไปสาวเชือกไปแล้วก็ไปมัดของสนับนี้
ร้อย
บอก ถ้าถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นตรงนู้นแล้วก็โยงไปนู่นอีกทีนึง นู่นอ่ะไอ้ต้นไม้ต้นนู้นอ่ะเพราะเหตุผลเพราะว่าเวลาคุณไปคุณจะต้องเฉียงไปเข้าใจยัง
อืม
เวลาคุณเล่น surf อ่ะคุณจะต้องเฉียงไป
แล้วผูก พี่ได้เชือกถึงไหมเนี่ยถึงนี่ไหมเนี่ยต้นไม้ถึงป่ะเชือกอ่ะ
ฮะ ถึงโอ้ยเหลือเฟือ
แล้วก็ แล้วก็โยงมาแล้วก็ นู่นปั๊บโยงมานู่นน่ะนะ
นู่นแหละแล้วเวลากลับถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่นรอบ
เป็นมาม่า
ไม่คืออารมณ์นี่พี่อารมณ์อารมณ์เนี่ยผูกเนี่ยสูงใช่ป่ะแล้วยิง
พี่เจก
อ่า
ไปโน่นแล้วจากโน่นยิงมานี่ดีกว่า
อ่า ถูกแล้วก็ได้
พี่เสกมันคือแค่ว่าคนยังไม่ต้องบางคนผู้หญิงเนี่ย
เอาโอเค
น้ำจะไม่ต้องลงเลย
เอาแล้วแล้วเอาเชือกเนี่ยน้องแนบลิงกับเชือกไว้
พี่เจกให้คนนี้ไปก็ได้เนี่ย
ไปนู่นก่อน
แรงมันเยอะ
เราไปนู่นก่อนแล้วก็
อ่าแล้วแล้วก็กลับกลับมานี่คือไม่ต้องไม่ต้องเอ่อ
ไปนู่นอ่า ไม่ต้องลอก
คือไม่ต้องลงน้ำอ่ะแต่คนแรกต้องลงน้ำไปก่อนไปผูกเชือกก่อน
จะเล่นน้ำก็ได้เพราะว่าเรามีเชือกตัวนี้จะ surf เล่นก็ได้เพราะเรามี harness เข้าใจยัง
เออข้ามนู่นก่อน
เออ
แดดเชือกไปด้วยดิ
พอยัง ฮะเฮ้ยเชือกยังไม่ต้อง
ตัวเอ็นพอยัง
ไม่ใช่ผูกเอวเขาอะเผื่อไปไม่ถึงอะ
แล้วนี่เอาไปให้ยังพี่
นู้นตะเสก
เดี๋ยวนี้ไปดึงเชือกไป เดี๋ยวเขาจะผูกกับเชือกดึง
เอาเหรอ
ตะเสก
ผูกไว้ฝั่งนู้นนะ แต่ก็จะมายึดฝั่งนี้นะ ก็พยายามจะ safety
กูไปมาแล้วนะ
ไปไหม ไปมาแล้ว
<laughs>